เมื่อวานนี้ดีเดย์นะครับเป็นวันแรกของการปูพรมในการฉีดวัคซีนทั่วประเทศโดยมีตัวเลขสุทธิออกมาเรียบร้อยแล้วครับฉีดไปได้ทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่น คนแล้วสิ่งที่หลายคนอยากรู้ต่อฮะ สี่แสน กว่าคนที่ฉีดไปเมื่อวานนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งวันเต็มมีใครมีอาการข้างเคียงอะไรบ้างหรือไม่ครับ วันนี้ทางโฆษกสบคคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินสรุปเอาไว้นะครับ
รับรายงานนะครับภาพรวมจากทาง
สำหรับจำนวนคนไทยที่ฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้วันเดียวทั่วประเทศก็คือ
ควบคุมโรคซึ่งเป็นผู้ที่เก็บข้อมูลนี้นะครับ
สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน รวมฉีดวัคซีนสะสมไปแล้ว สี่ล้านหกแสนสามหมื่นสี่พัน คนครับโดยเป็นการฉีดเข็มแรกสะสม สามล้านสองแสน คนเพิ่มขึ้นมา สามแสนแปดหมื่นแปดพัน คนและเข็มที่สองสะสม หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น คนเพิ่มขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็รับรายงานของการฉีดวัคซีนปูพรมวันแรกที่ทุกฝ่ายต่างร่วมมือกันเป็นอย่างดีครับทำให้ทุกอย่างราบรื่นดีโดยยังรายงานจำนวนวัคซีนที่มีการจัดสรรด้วยว่ามีการจัดส่งไปเพิ่ม เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โดสรวมจัดสรรไปแล้วมากกว่า หกล้านหกแสน โดสทั่วประเทศครับ และผ่านมาครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันเต็มยังไม่พบรายงานว่ามีใครที่เจออาการข้างเคียงรุนแรงแต่อย่างใด ทั้งนี้สบคชุดเล็กก็มีการหารือกันนะครับว่าหลังฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นก็ต้องติดตามผลข้างเคียงให้ใกล้ชิดพร้อมให้ความมั่นใจคนรับการฉีดวัคซีนด้วยฟังเสียงคุณหมอทวีสินครับ
ฉีดไปแล้ว สี่ล้านหกแสน สี่สิบเอ็ด โดสนะครับเป็นเข็มแรกตอนนี้ก็คือจำนวน สาม ล้านสองแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับเข็มแรกนี่มีความสำคัญนะครับอันนี้ก็คือพยายามจะเพิ่มตรงนี้ให้มากขึ้นแต่เข็มที่สองตอนนี้ก็ได้สะสมไปแล้ว หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ยี่สิบแปด รายนะครับ ส่วนจำนวนวัคซีนที่ได้ จัดสรรมาเนี่ยนะครับตัวเลขที่เห็นเป็นสีน้ำตาลกลางๆเนี่ยหกล้านหกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ไปสี่ล้านหก ก็จะมีการกระจายในส่วนที่เหลือตอนนี้ก็ฉีดไปได้ หกสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่รอกันอยู่ก็ จะได้รับวัคซีนตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยก็จะเป็นผู้ที่จะให้ข่าวแล้วก็จะเป็นการวางแผนลงไปในพื้นที่แล้วก็จะได้เห็นภาพของการกระจายนะครับในพื้นที่ที่เหมาะสมครับสิ่งที่เมื่อเช้านี้พูดคุยกันเมื่อฉีดจำนวนมากสิ่งที่จะจะต้องเกิดขึ้น นะครับก็คือการติดตามผลของการฉีดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความการแพ้หรือการมีปฏิกิริยาต่อการฉีดอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องติดตามกันอย่างดีซึ่งก็ถ้ามีจำนวนมากขึ้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาแล้วก็ต้องติดตามขณะเดียวกันก็ต้องให้ความมั่นใจกับผู้ที่มารับการ ฉีดวัคซีนว่าอันตรายที่เกิดขึ้นต่างๆจะได้รับการแก้ไขอย่างดีอย่างไรนะครับก็จะเป็นทิศทางที่เราจะได้เสนอต่อไปครับ
จากความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนนะครับไปดูสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้กันบ้างฮะเพิ่มขึ้นมาอีก สองพันหกร้อยหกสิบสอง คนมาจากกลุ่มคลัสเตอร์เรือนจำ ห้าร้อยสามสิบสี่ คนรวมสะสม หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบแปด คนครับมาจากกรุงเทพ ยี่สิบสาม รวมเสียชีวิตสะสม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ถ้านับเฉพาะระลอกเมษายนครับติดเชื้อสะสมไปรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน คนและเสียชีวิต หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ คน ด้านกรุงเทพมหานครก็มีการรายงานกับที่ประชุมสบคชุดเล็กนะครับว่ากทมแต่ละกลุ่มเขตก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ซึ่งการแพร่ระบาดนั้นยังทรงๆแม้จะขึ้นลงอยู่บ้างแต่ก็ยังทรงตัวครับมีผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ทะลุพันนะฮะ หนึ่งพันเก้าสิบแปด คนแล้วก็ยังมีคลัสเตอร์ใหม่ต่อเนื่องรวม สามสิบห้า เขต เจ็ดสิบสี่ คลัสเตอร์ล่าสุดกทมไปเจอเพิ่มอีก สี่ คลัสเตอร์ สาม เขตในย่านบางแคครับเป็นคลัสเตอร์บริษัทสมอทองกาเมนต์ติดเชื้อสะสม ยี่สิบ ยานนาวา สอง แคมป์ก่อสร้างของฤทธาติดเชื้อสะสม สามสิบหก และแคมป์ก่อสร้างบริษัททริบิวติดเชื้อสะสม สามสิบสาม ส่วนเขตห้วยขวางต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่แคมป์ก่อสร้างวันไนไฟว์พบเพิ่มเป็น สามร้อยสี่สิบเก้า คนแล้วครับ โดยที่ประชุมสบคก็มีการหารือกับ ห้า จังหวัดที่ยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอย่างต่อเนื่องซึ่งลักษณะของการแพร่ระบาดก็คล้ายกทมฮะคือไปพบผู้ติดเชื้อในโรงงานกับแคมป์คนงานก่อสร้างซึ่งแต่ละจังหวัดก็เดินหน้าควบคุมโรคกันอย่างเต็มที่แต่จังหวัดที่ยังคงมียอดสูงอยู่ก็คือสมุทรปราการครับเพิ่มขึ้นมา สองร้อยหกสิบเก้า ปทุมธานีเพิ่มขึ้น แปดสิบ นนทบุรีเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเจ็ด และสมุทรสาครเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า นอกจากนี้ครับสบคยังให้ความสำคัญกับจังหวัดชายแดนที่พบการลักลอบเข้าเมืองอย่างต่อเนื่องเช่นกันนั่นคือที่ตาพระยาสระแก้วจับกุมมาได้ สามร้อยสามสิบแปด คนครับ ที่เขาสอยดาวจันทบุรีจับกุมได้ แปดร้อยเก้าสิบแปด คนที่คลองใหญ่จังหวัดตราดจับได้เพิ่มอีก สามสิบห้า คนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับและอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบและถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆก็สามารถติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นที่ง่ายและสะดวกเพียงแค่ท่านกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ